ที่หน้าอาคารเทศบาลนครขอนแก่น นายมนตรีสิงหปุณพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานปล่อยขบวนกำลังเจ้าหน้าที่จากเทศกิจเทศบาลนครขอนแก่น ตำรวจจังหวัดขอนแก่น สารวัตรจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กว่า สี่สิบ คน ออกตรวจและกวาดล้างคนเร่ร่อน คนขอทานในเขตเทศบาลนครขอนแก่น เพื่อควบคุมขอทานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจัดระเบียบสังคมเมืองขอนแก่นให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น โดยนายมนตรีสิงหปุณพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้มอบนโยบายเกี่ยวกับกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะปฏิบัติงานให้ดำเนินการอย่างเข้มแข็ง เพราะถือเป็นภารกิจที่สำคัญของนโยบายเทศบาลนครขอนแก่นค่ะโดยนายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยขอให้ทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้สังคมมีระเบียบมากขึ้น และลดปัญหาคนเร่ร่อน ปัจจุบันมีผู้กระทำการเร่ร่อนขอทานในที่สาธารณะ ตามสะพานลอยและตามตลาดโต้รุ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน อีกทั้งยังเป็นการค้ามนุษย์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งหากโครงการดังกล่าวสำเร็จก็จะสามารถลดปัญหานี้ได้ และทำให้สังคมเมืองเทศบาลนครขอนแก่นน่าอยู่มากยิ่งขึ้น